ไปดูกันที่จังหวัดปัตตานีครับกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติครับ จังหวัดปัตตานีครับได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคล เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ที่บริเวณฟาร์มตัวอย่างบ้านแป้นหมู่ที่ แปด ตำบลแป้นอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนายสมนึกพรหมเขียวรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานเปิดโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำข้าราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและจิตอาสาพระราชทานมากกว่า สองร้อย คนร่วมกันปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์ปลาลงในแม่น้ำของโครงการและทำความสะอาดพื้นที่บริเวณฟาร์มตัวอย่างเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีอีกทั้งยังเป็นการสืบสานรักษาต่อยอดขยายผลโครงการของพระองค์ท่านให้เจริญเติบโตเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมครับ
นอกจากนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานียังได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนเนื่องในวันป่าชายเลนแห่งชาติและวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติพร้อมทั้งปลูกกล้าไม้โกงกางจำนวน สามพันห้าร้อย ต้นซึ่งสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดปัตตานีร่วมกับสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ เก้า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หก สาขาปัตตานีศูนย์ป่าไม้ปัตตานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนในพื้นที่ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกและสืบสานพระราชปณิธานของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงห่วงใยทรัพยากรป่าชายเลนและสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าชายเลนบริเวณหลังแนวไม้ไผ่หมู่ที่สองบ้านบานาตำบลบานาอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีบนพื้นที่ห้าไร่ครับ